สวัสดีผู้ติดตามช่อง Hgamelism ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนการตั้งค่าวิธีเปลี่ยนวันที่นะครับสำหรับเข้าอีเวนต์คริสต์มาสนะครับผมสำหรับคนที่เล่นบนเวอร์ชั่นมือถือนะ ก็ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โทรศัพท์ Android นะครับจะมีเมนูตั้งค่าคล้ายๆกันนะครับ แต่ละรุ่นก็ยังไงลองหาดูนะ ที่ผมใช้เป็น MIUI ของ Redmi นะครับ ก็จะอยู่ในการตั้งค่าเพิ่มเติม วันที่เวลาและวันที่นะครับ เข้ามาอย่างแรกให้ปิดการตั้งเวลาอัตโนมัติก่อนถ้ามีนะครับ ให้ปิดก่อนนะ เพราะไม่งั้นเราจะตั้ง วันที่ไม่ได้นะครับ จากนั้นเมื่อปิดแล้วเราก็มาตั้งวันที่กันเลย ก็เราไม่ต้องไปยุ่งกับพศนะ เราเปลี่ยนแค่วันที่กับเดือนเท่านั้น เราจะเข้าอีเวนต์คริสต์มาสนะครับ วันคริสต์มาสคือวันที่ 25 เดือน 12 นะครับ กดตกลงลองเช็คดูให้เรียบร้อยนะครับ วันที่ 25 ธันวา จากนั้น ย่อลงมาเลยครับ แล้วเปิดเกมขึ้นมา รอสักครู่นะครับ อันนี้ทำให้ดูสดๆเลย อย่าลืมนะครับสำหรับรุ่นอื่นก็ให้ไปหาดูนะครับ เมนูจะชื่อ เวลาและวันที่นะครับ โอเค ผมจะโหลด save เริ่มใหม่เลยนะครับ อีเวนต์คริสต์มาสสามารถทำได้ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับที่เราสามารถเข้าห้องของตัวเอกได้นะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่า อันนี้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียด quest เห็นไหมครับ ยังแทบไม่มีอะไรเลยนะครับยังไม่ได้เล่นอะไรเลย อันนี้มันเป็น save ทำนะครับเนี่ยผมจะทำเป็น save มีเงินมีของนะครับผม ก็วิธีเข้านะครับ เมื่อเราเปลี่ยนวันที่เสร็จเข้าเกมมาแล้วนะครับ ให้เราไปที่ห้องของตัวพระเอกนะครับ สังเกตซ้ายบนนะครับ จะมีแบนเนอร์ขึ้นมาว่า Ice World Christmas Event 2 นะครับ เห็นไหมสีฟ้าๆนะ เราสามารถกดที่แบนเนอร์ได้เลยครับ เมื่อกดแล้วมันจะขึ้นว่าเราจะเข้าเกมหรือจะยกเลิกนะครับ ต้องเตือนก่อนว่าถ้าเราเข้าไปในอีเวนต์คริสต์มาสแล้วเราจะต้องเล่นอีเวนต์นี้ให้จบก่อนนะครับ ถึงจะสามารถกลับมาที่โลกปกติได้นะ เดี๋ยวเราจะเข้ากันเลยนะครับ โอเค เห็นไหมครับ เข้าได้แล้ว เมื่อเข้ามาได้แล้วนะครับ พอถึงหน้านี้นะครับ เนี่ยหน้าที่เล่นได้แล้วเนี่ย ผมแนะนำนะครับให้ save ไว้ก่อนนะ ให้เรา save เอาไว้ก่อน ผม save ไว้แล้วนะ ที่ให้เซฟไว้ก่อนเพื่อที่ว่าเราจะได้ออกจากเกมนะครับ แล้วก็ไปตั้งเวลานะครับ กลับให้เป็นเหมือนเดิมนะ ให้เป็นเวลาปัจจุบันไปเปิดตัวอัตโนมัติก็ได้ครับ เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนวันที่วันที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงณปัจจุบันนะมันจะทำให้โทรศัพท์เราไม่สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้หรือใช้งานแอปได้นะครับ เมื่อตั้งเวลากลับเป็นปัจจุบันปกติแล้ว ให้รีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะครับ เพื่อความชัวร์ นะฮะ เพื่อความชัวร์ให้รีโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง แล้วจากนั้นก็เข้ามาเล่นเกม แล้วก็โหลดเซฟนะครับโหลดเซฟที่เราเซฟไว้อะมาเล่นต่อได้เลย คราวนี้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาแล้วครับเพราะเราเข้าอีเวนต์มาแล้วก็สามารถเล่นได้ยาวๆเลย ยังไงลองกันดูนะครับ